ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ เรามาดูเรื่องลำดับเลขคณิต ลำดับแรกเราสังเกตลำดับต่อไปนี้นะครับ 4 6 8 10ดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เพิ่มทีละ 2 2 2 ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่ม 2 ใช่ไหมครับ จะได้ว่าเป็น 12 14 16 ไปเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าเราต้องการหา ลำดับที่ มากกว่านี้ อย่างเช่นลำดับที่ a 120เราจะทำยังไง เราก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวพูดถึงนิยามก่อนเลยใน ลำดับเลขคณิตนะครับ ลำดับซึ่งมีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ ที่ n บวก1นะครับ มีเสียงลดเล็กน้อยนะ ลบด้วยพจน์ที่ n ก็คือพจน์ หลังลบพจน์ก่อนหน้านั่นเอง เป็นค่าคงตัวค่าหนึ่ง นะครับ เขาเรียกว่าผลต่างร่วมนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะให้เป็น d นะครับ ย่อมาจาก difference อะไรก็ว่าไป จากนิยามพอมาสรุปได้ดังนี้เนาะ ก็จะมี a 1 a 2 a 3ถึง an d ก็จะเป็นan ลบ a n ลบ1อย่างเช่นถ้า an เป็น3นะครับ ก็จะเป็น a 3ลบกับ a n ลบ1ก็คือ3ลบ1หรือว่า a 2นั่นเอง a 3ลบ a 2นะครับ เราไปดูตัวอย่าง กันเลยนะ ลำดับนี้นะครับ5 10 15 20เรามาสังเกตนะครับ a 1เท่ากับ5 a 2ก็จะเป็น a 1บวก d นะครับ ก็คือ5บวกกับ5 d มาจากไหน เอา ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเอา20ลบ15อันนี้จะเป็น a 4ลบ a 3นะครับ ก็จะเป็น5นั่นเอง อันนี้คือ d นะครับ ผลต่างร่วมของเรา จะเป็น10ซึ่งตรงกับ ข้างบนนะครับ นี่เป็น10บวก5เป็น15พอทำมาเรื่อยๆเขาจะได้สูตรนะครับ ก็คือสรุปเป็น ตัว a แรกบวกกับ n ลบ 1d นะครับ ในการหาพจน์ที่ n นี้ดูไว้มาดูตัวอย่าง example 1 นะครับ จงเขียน4พจน์แรกของลำดับเลขคณิตนะครับลบ1 6 13ครับ ลำดับแรกให้เราหาผลต่างร่วมก่อนเลยจะเป็น เอา a 2ลบ a 1นะครับ ก็จะเป็น6ลบด้วยลบ1ซึ่งตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เป็น6บวก1เท่ากับ7นั่นเอง อันนี้เราก็มาหา A4 นะครับ A4 จาก A3 บวก D ก็จะเป็น A3 เป็น 13 นะครับ ก็ 13 บวก 7 เป็น 20 A5 ก็เอา A นี้มาบวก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 ไปนะครับ จนถึง A7 คือ 4 พจน์ถัดไปก็จะเป็นดังนี้นะครับ เอามาตอบได้ว่าเป็น 20 27 34 แล้วก็ 41 ตามนี้ครับ โอเค มาดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่2เนี่ยจงหา 4 พจน์แรกของลำดับเลขคณิต เมื่อ a1 นะครับเท่ากับ 3 แล้วก็ d เท่ากับลบ2อันนี้เขากำหนดมาให้นะครับ 4 พจน์แรกก็คือพจน์ที่1พจน์แรกเรามีแล้วก็คือเขากำหนดเป็น 3 มาให้พจน์2ก็จะเป็น a1 บวก d นะครับ d เราไม่ต้องหาเขากำหนดมาให้แล้ว ก็จะเป็น 3 บวกกับลบ2นะครับ ก็เป็น 3 ลบ2เหลือ 1 นั่นเอง a3 ก็จะเป็น a2 a2 เป็นเท่าไหร่เป็น 1 นะครับเอาลงมา d เป็นเท่าไหร่ d เป็นลบ2นะครับเอามาเป็น1ลบ2เครื่องหมายลบหน้ามีค่ามากกว่าตัวเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลบ1นั่นเอง a4 ก็ทำนองเดียวกันนะครับ เอา a3 มาบวกกับลบ2จะเป็นลบ3ก็จะตอบ4พจน์แรกนะครับ หรือว่าใช้คำว่าดังนั้นก็ได้นะครับของพจน์นี้คือ 3 3มาแต่ไหนเขากำหนดให้นะครับเป็นพจน์แรกพจน์ที่2ก็ลบพูดผิดนะครับเป็น1นะครับ ยกลงมาลบ1ยกลงมา3ยกลงมาโอเค ต่อไปตัวอย่าง3ครับจงหาพจน์ของลำดับเลขคณิตที่เมื่อใช้คำว่าเมื่อละกันตรงนี้นะครับ เมื่อกำหนดให้ a12 ให้หา a12 นะครับแล้วก็กำหนด a1 เท่ากับ 7 d เท่ากับลบ3อันนี้สบายเลยจากสูตรนะครับ a1 เท่ากับ an นะครับเท่ากับ a1 บวก a ลบ 1d เท่ากับ a12 เอาอะไรที่มี n เอา 12 มาแทนให้หมดนะครับ แทนในนี้ อันนี้ก็เป็น 12 ก็จะได้ดังนี้นะครับ 7 บวกกับ 12 ลบ 1d เราเป็นลบ3เขากำหนดมาให้นะครับ ก็จะกลายเป็น 7 บวกกับ 12 ลบ 1 เหลือ 11 คูณกับลบ 3 ทีนี้11 คูณกับลบ3ก็จะเป็นลบ 33 นะครับ นี่ก็ถอดวงเล็บออกมาก็ได้ 7 ลบ 33 ก็จะเป็นลบ 26 ก็จะตอบแบบนี้เลยนะครับวันนี้ก็จบบทเรียนกันเพียงแค่นี้